ก็ได้แล้วนะคะแยม เอาแบบเนื้อๆเลยค่ะ
Das sind drei.
อันนี้คือ Cherry ที่บ้านค่ะ ต้นของที่บ้านลูกใหญ่ จะไปจัดการเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็เอามาต้ม เพื่อไว้กินทั้งปี อันนี้ที่นี่เขาไม่รดน้ำต้นฟักทองนะ ดูสิ ปล่อยให้หิว ปล่อยให้หิวน้ำ ไม่รดน้ำนะคะเนี่ย แต่ยายของยายรดน้ำเขียวชอุ่มกินใบมันด้วย นี่ค่ะ อันนี้คือแอปเปิลที่สวนเราเอง <coughs> แล้วก็อันนู้นเห็นลายๆนั่นคือเปรี้ยวนะคะต้นนี้เปรี้ยว เป็น Cherry เปรี้ยว อันนี้วันนี้สวนข้างนอก อันนี้ไม่ได้ทำนะคะ เอาไว้เก็บฟืน ธรรมดาทำสวนข้างนอกด้วยนะคะ แล้วก็สวนอันนู้นสวนตรงนู้น ให้เขาทำฟรีๆ ให้เขาทำความสะอาดให้นะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บทำนะคะ นี่คือต้นเขานะคะ ต้น ก็ทำคลิปอีกแล้วค่ะ เอามาให้เพื่อนๆชม ลูกใหญ่มาก มันจะมีแถบนี้ลูกเล็กนะ ลูกไม่ค่อยใหญ่ เนี่ย แถบเนี้ยลูกเล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะ แต่มันเล็กเยอะคุ้มมาเห็นไหมลูกเล็กเยอะมากเลย อันนี้คือต้นที่บ้าน กลับมาจากเที่ยว ดีนะ แก่ทัน คือยังไม่สุกเกิน ถ้าสุกเกินก็จะเป็นสีดำจะทำไม่ได้ นอกจากทำน้ำกิน ตัดออกมา เก็บง่ายดี ของเราเองตัดได้ ถ้าเป็นของคนอื่นตัดไม่ได้ อันนี้ค่ะ ก็มาถ่ายคลิปทำคลิปอีกนั่นแหละค่ะ เดี๋ยว ไปทำให้ดูว่าเราจะทำยังไงนะคะ ไปเอาเม็ดออก พอเราได้ Cherry มาแล้ว เราล้างสุกแล้ว เราล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำแบบนี้นะคะ เอาเม็ดออกค่ะ แล้วเราจะเอาไปเข้าต้ม เก็บเอาไว้นานๆก็ได้ คือไปนึ่งอะค่ะ ไปนึ่ง ไม่ใช่ไปต้ม แล้วก็หรือเราจะเอามา อันเนี้ยทำแยมนะคะ ทำแยม เอาเม็ดออก เราจะได้ไม่ต้องมีแยม ไม่ต้องมีเม็ดนะคะ เราก็กินสบายๆ ทำแบบนี้เลย ทำเนื้อๆเลย ไม่ใช้น้ำอย่างเดียว ก็อันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะ วันนี้ได้ไม่เยอะมาก ได้เยอะมากค่ะ ได้เยอะมากเลย ยังอยู่ข้างนอกอีก3ถังนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขจ้ะ แล้วก็แยม Cherry นะคะ อันนี้ยังไม่หมดนะ อันนี้เพิ่งได้แค่ ยังอยู่อีกเยอะ น่ากินมาก เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลย